ค่ะเมื่อเราได้ อะไหล่ต่างๆครบแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบเข้าพวงกันนะคะเราจะเริ่มด้วยการมัดอุบะเข้ากับตัวพวงนะคะ พวงอุบะที่เราได้มาจะมีลักษณะแบบนี้นะจ๊ะ เพื่อนๆจับ ปลายของ ไหมนี่นะคะมันจะมีปลายที่เพื่อนๆทำอุบะตรงนี้ไว้ใช่ไหมคะ จับแยกนะคะเราเดี๋ยวมัดเข้ากันกับตัวพวงเลย นำมามัดเข้ากันกับตัวพวงนะคะ ไม่ต้องให้ชิดโคนมากนะคะ เราก็ไม่ต้องให้เขาชิดโคนมากเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่ตรง รัดข้อที่มันเป็นดอกประยุกต์ตรงนี้ลงไปอีกนะคะ ก็เหลือไว้ด้วยนะเหลือไว้พอประมาณ ก็จับมัดได้ปกติเลยค่ะ จับมัดแล้วก็ลองกะดูนะคะกะระยะดู ว่าถ้าเราใส่ ตรงช่วงของ ตรง กลีบพวงดอกไม้ตรงกลางไป แล้วเขาจะ ห่างหรือว่าชิดเกินไปก็กะระยะดูนะคะ เมื่อเราได้ระยะแล้วเราก็จับมัดได้เลยค่ะ จับมัดเป็นเงื่อนตายแบบแน่นๆได้เลยนะคะ เมื่อเราจับมัดแล้วนะคะก็ตัดปลายไหมทิ้งได้เลยนะคะแล้วเมื่อเพื่อนๆมัดแล้วนะคะเพื่อแบบว่า ป้องกันไหมมันรูดหล่นนะคะก็ใช้ปืนกาวนะคะแต้มเบาๆนะคะแต้มลงไปในส่วนที่เพื่อนๆมัดเบาๆนะเพื่อที่ว่าให้เขาไม่ หลุด นะคะ แต้มไม่ต้องเยอะมากนะ แต้มเก็บชิ้นงาน ไปเบาๆนะคะเดี๋ยวรอเขาแห้งนิดนึง แล้วเพื่อนๆก็นำตัวของ คาดการดอกประยุกต์ตัวนี้นะคะนำมาทาบได้เลย นะคะเราจะใช้วิธีมัดทั้งหมดนะคะ ใช้วิธีมัดเหมือนกัน นะคะยัดเข้าไปตรงกลางเลย นำปลายไหม นะคะมามัดจับมัดกันเลย อาจจะประกบยากนิดนึงนะ ก็มันจะไกล จับเข้าไปตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็จับมัดได้เลย อุ๊ยขอโทษค่ะหลุดกล้อง มันเป็นเงื่อนตายได้เลยนะคะ จับมัดหน้าหลังนะคะ มาทั้งหน้าทั้งหลังนะ กะให้ตรง กลางของเส้นที่เราถักนะคะทับลงไปใน ส่วนของไหมที่เรามัด ไหมของ ตูบะที่เรามัดนะคะ ให้เขาบังตรงนั้นไว้นะคะ จะมัดแบบ กลับไปกลับมาสัก 2-3 รอบนะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้แน่นนะคะแล้วก็ มัดรูดปลายตรงนี้ลงไป ด้วยนะคะ เก็บปลาย แล้วก็ตัดไหมทิ้งได้เลยนะคะ สำหรับพวงมาลัยนะคะพวงอุบะดอกประยุกต์แบบนี้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามไว้ให้ด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ